หัวเรือไว้ก่อนเลยไอ้สน
ฮาร์โมนิกของพี่ต๋อมนะครับ
แล้วเมื่อวานเด็กดีเนาะ
ลูกตาล
เอาแค่700
เป็นหลักฐานของเรา
วันนี้มาใช้กรรม
เป็นหลักฐานเคลียร์หลักฐานก่อน
ข้อหาเมื่อวาน ได้ตัวน้อย
ครับ
ลูกตาลก็เลยต้องมาเจียวไข่เลี้ยงเพื่อนสมาชิกแทนพ่อ
เดี๋ยวค่อยตบ
เดี๋ยวค่อยตบเดี๋ยวค่อยตบเดี๋ยวค่อยตบ
พ่อเขามีอัดวิดีโอด้วยอะ
ขั้นตอนของการเจียวไข่ครับ ลูกตาลเธอแนะนำ ไข่ที่เลือกต้องเป็นไข่ไงพ่อมาช่วยดูใจลูกหน่อยเร็ว ลูกต้าไข่แล้ว เนี่ยต้นตอเนี่ย
เฮ้ยอุ่นแล้ว
ต้นตอเนี่ย
พี่ไปอุ่นมาแล้วไม่งั้นบูดแล้ว
ต้นตอของทำให้ลูกตาลเดือดร้อนเนี่ย
ต้นเหตุ
นี่ไอ้นี่ ผมได้ปลาแต่ตัวเล็ก
คนอ่อน
ตกเมื่อไหร่ตกได้ชะโดอ่ะมัน อย่างเงี้ยน้ำอย่างเงี้ยฝนอย่างเงี้ยมันไม่กี่หรอก
แล้วทำไมต้องมาเจียวไข่
นี่ใส่ไข่เหรอหมูสับ
ไงอ่ะมันจัดอย่างงี้
ลูกตาลไม่เอานี่ไปใส่ไข่
กินเหล้าดีฝ่า
เดือดลืมใช่ไหม
เพราะว่าไข่มันไม่มีกระดูกพ่อแนะนำอะไรลูกมาหา
ฝึกไหมการเข้าครัว
ฝึกไว้
โอ้โห
การต้องเจียวไข่เจียวไข่ต้องเจียวยังไง
สูตรของเราพิเศษหมูเรา
ถูก
หมักอย่างดี
มาเป็นมัน1 วัน 1 คืน หมักแล้วไข่เนี่ยคัดมาจากตูด
ผมก็พูดนะครับ รอดชะตากรรมมาได้
คัดจากตู
แต่ว่าตัวใหญ่กว่า
ดแบบสดๆไข่อ่ะ
แหมสูตรเยอะนะ
คัดจากตูดไก่แบบเพิ่งออกมาแบบ สดแน่นอนชัวร์
เนี่ยขอดตีมัน เนี่ยขอดตีมัน
เขาบอกให้ปล่อยไม่ปล่อยปล่อย
ทุกอย่างต้องดิบหมด
ไอ้ตูนพิสแลมอ่ะที่โฆษณาเป๊ปซี่อ่ะไอ้สิริตันเนี่ย
สองกระทะป่ะกระทะเดียวล้นป่ะ
ลูกตาลก็ทำหน้าที่แทน บุตรที่ดี
ยิ้มหน่อย ยิ้มแล้วทำหน้าเศร้านะ
<laughs> รู้สึกไงแม่งลูกตาลคราวนี้ไม่เกี่ยวกับลูกตาลเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
จะได้นึกไวโอดี
หันมาบอกดิลูกพ่อหนูแห้วประจำอยู่แล้วพักนี้ 8 ไฟติด
ไม่รู้
ไม่
หนูผิดอะไร
ไม่รู้เป็นอะไร
พอจะตีไว้ก่อน
โอ้โห ได้ยินไหมเนี่ยไม่รู้หนูผิดอะไร
เนี่ย ลงยูทูบเนี่ยที่หายแล้ว
เนี่ยขั้นตอน
อีกรอบหนึ่ง
โอ้พ่อเขาเข้า YouTube บ่อยด้วย
มื้อนี้กี่ใบจะลูกตาลพอเลี้ยงเพื่อนหรือเปล่า
10ค่ะ10
10 ใบนะครับ10 ใบ ยังไงน่าจะพอ
จับเท่าไหร่วะ
งานหน้าเสร็จพ่อลูกตาลบอก
3,000เท่าไหร่
มาพลิกใหม่เลยนะ
มือหนึ่งมือหนึ่ง
เดี๋ยวช็อตนี้ให้ดูวิธีการเตาะไข่ก่อน
ไหนต้นไหน
เดี๋ยวช็อตหน้า
ปลาชาย
เราจะมาดูวิธี
การทอด
ตีไข่แล้วก็ทอดไข่
เอาเลย
สวัสดีครับ
แต่ตอนโตเนี่ย